เจ้าเลือกนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนในปีประมาณ 2510 พิมพ์ครั้งแรกปี 2510 2510 เป็นช่วงเวลาที่ ห่างจาก ประเทศอิสราเอลสถาปนามาได้ พักหนึ่งแล้ว ห่างจากสงคราม 6 วันมา ได้ ไม่นานนัก คนที่เกิดในปี 2510 หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็จะอยู่ในวัย 30-40 ได้นะ อยู่ในวัยเป็นคนแรงงานของชาติเลยเป็นกำลังอยู่ในวัยสร้างชาติ หลังจากที่เรียน จบมาจากหน่อเนื้อเชื้อพระวงศ์ ที่ส่งให้ไปเรียนเมืองนอก เพื่อกลับมาพัฒนาประเทศไทย ดังนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เลยกลายเป็นคนที่ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลแหละ ในช่วงที่แก รุ่งโรจน์อยู่ นะครับ ตั้งแต่วัยรุ่นเลย ก็เป็นนักเขียนเป็นนักที่ให้ความรู้ กับคนไทยมาตลอดเพราะแกเป็นคนที่กุมสื่อได้ ในยุคแรก ๆ ที่เดินเกมบางอย่าง ของการพัฒนาชาตินะครับ โอเค งานเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ ชื่อ ยิว ยิวนะครับ บทที่หนึ่ง ชื่อคนที่ พระเจ้าเลือก นะครับ คนที่พระเจ้าเลือกแล้วนะครับ บทที่หนึ่ง แต่ก่อนแต่ไรมา คนไทยเรามักจะรู้จักยิวในสายตาของฝรั่งที่ไม่ชอบยิว กล่าวคือ เมื่อพูดถึงคำว่ายิวก็ให้นึกถึงคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว และคดโกงเอารัดเอาเปรียบคนอื่น เพราะความเห็นแก่ตัว หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ได้มีประเทศเอกราชเกิดขึ้นอีกประเทศหนึ่งคือประเทศอิสราเอล อันมีพลเมืองเป็นยิวเป็นส่วนมาก เรียกได้ว่า อันมีพลเมืองของยิว เป็นส่วนมากเรียกได้ว่าเป็นประเทศของยิวโดยเฉพาะ โอ้ตั้งแต่ อันมีพลเมืองของยิว เป็นส่วนมากเรียกได้ว่าเป็นประเทศของยิวโดยเฉพาะ โอ้ตั้งแต่ยุคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์จะเห็นแล้วนะว่ายิวกำลังจะสร้างชาติที่มีแต่ยิวอยู่ ซึ่งในเวลานั้นนะโลก ยอมรับการอยู่ร่วมกันของทุกสีผิวและเผ่าพันธุ์ ปนกันไปนะครับ แต่ตอนนี้ยิวกำลังจะสร้างชาตินะครับ ที่เป็นประเทศของพวกยิว โดยเฉพาะนะครับ แยกแยกประเทศด้วยสายเลือด นะครับ ใน 2510 หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็คิดแบบนี้แล้วนะ แกก็ไปไกลพอสมควรแล้วนะ ที่เห็นว่ายิวจะสร้างชาติ เอาเฉพาะสายเลือดยิวไปสร้างชาติ ให้อยู่ในตรงนี้ แต่ความสนใจของคนไทยในชนชาติยิวก็ยังมิได้มีมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นัก ต่อมาได้มีการแข่งขันกีฬาระหว่างชาติที่เรียกว่าเอเชียนเกมขึ้นในกรุงเทพ ปรากฏว่าประเทศอิสราเอลได้ส่งนักกีฬามาแข่งขัน คนชาติอิสราเอลที่มาแข่งขันในกรุงเทพนั้น ในสายตาของคนไทยก็คงเห็นว่าเป็นฝรั่ง ไม่มีท่าว่าจะเป็นคนเอเชียตรงไหนเลย มิหนำซ้ำยังได้เปรียบในร่างกาย ทำให้ชนะกีฬาประเภทบาสเกตบอลไปอย่างง่ายดายเสียอีก แต่ใครจะนึกบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าในโลกมนุษย์เราทุกวันนี้มีมนุษย์ประมาณ 3,000 ล้านคน ใน 2510 นะ มีมนุษย์ประมาณ 3,000 ล้านคน ในจำนวนมนุษย์ 3,000 ล้านคนนี้ เป็นมนุษย์ที่เรียกได้ว่าเป็นยิวเสีย 2 ล้านคน 2510 มีประชากรยิวประมาณ 12 ล้านคนนะครับ ที่อยู่ทั่วโลก นับว่าเป็นจำนวนน้อย นับว่าเป็นจำนวนน้อย นับว่าเป็นจำนวนน้อยอย่างยิ่ง น่าแปลกที่ว่ามนุษย์เชื้อชาติอื่นๆที่มีจำนวนน้อยเพียงเท่านี้ ยังอยู่หลายเชื้อชาติในโลกยังมีอยู่ น่าแปลกที่ว่ามนุษย์เชื้อชาติอื่นๆที่มีจำนวนน้อยเพียงเท่านี้ ยังอยู่หลายเชื้อชาติในโลกยังมีอยู่อีกหลายเชื้อชาติในโลก แต่ก็เป็นมนุษย์ที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก นานๆจึงจะได้ยินชื่อเสียงสักครั้งหนึ่ง เช่นพวกไอนุในเกาะญี่ปุ่น และพวกนาคาในมณฑลอัสสัมประเทศอินเดีย แต่พวกยิวนั้นดูเหมือนจะมีชื่อเสียงโด่งดังเกินกว่าจำนวนตนเป็นแน่นอน ไม่ว่าชื่อเสียงนั้นจะเป็นไปในทางดีหรือเสียก็ตาม แต่ถ้าจะพิจารณาในทางดีแล้ว คนเชื้อชาติยิวก็ได้ให้อะไรแก่โลกไว้มาก อาทิเช่น ในจำนวนผู้รับรางวัลโนเบลทั้งหมด ตั้งแต่ได้มีการให้รางวัลกันมานั้น ปรากฏว่ายิวได้รับรางวัลโนเบลในอัตราร้อยละ 12 ในวิชาฟิสิกส์ วิชาเคมี ในวิชาแพทย์ แต่ทั้งนี้ก็ยังมีส่วนน้อย ก็ยังเป็นส่วนน้อย เพราะตามความจริงแล้วชนชาติยิวได้กระทำประโยชน์ต่อโลกมนุษย์ไว้มาก ทางด้านศาสนา วิทยาศาสตร์ วรรณกรรม ดนตรี การคลัง และในทางปรัชญา ถ้าจะพูดกันไปแล้ว ก็เรียกได้ว่ามากกว่าเชื้อชาติใดๆในโลก ในประวัติของโลกนั้น ปรากฏว่ามีเชื้อชาติต่างๆได้ถือกำเนิดขึ้น และได้ทำความเจริญให้แก่โลกไว้หลายเชื้อชาติ เป็นต้นว่า พวกชาวอียิปต์โบราณ พวกชาวกรีกโบราณ และพวกโรมัน แต่คนเหล่านี้ได้สาบสูญหมดพืชพันธุ์ไป ชนชาติยิวได้ถือกำเนิดมาพร้อมกับคนโบราณต่างๆ ที่ได้กล่าวมานี้ แต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้สาบสูญไป พวกยิวได้ใช้เวลาประมาณ 4,000 ปี สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นตลอดมา และสิ่งที่พวกยิวได้สร้างขึ้นนั้น ก็ได้รับเอามาทั้งในทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของโลก ส่วนมากของโลก ส่วนมากผู้ที่ได้รับเอาสิ่งที่พวกยิวสร้างสรรค์ขึ้น นั้น ก็มักจะไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง หรือถึงจะทราบก็มักจะไม่ยอมรับว่ามาจากยิว ใหญ่ที่สุดในโลกศาสนาหนึ่งคือศาสนาคริสต์ ก็มีศาสดาคือพระเยซูเป็นยิว ศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาใหญ่ที่สุดอีกศาสนาหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากศาสนาของพวกยิว จนถึงบัดนี้ก็มีลัทธิธรรมเนียมและการปฏิบัติศาสนากิจที่ยังเป็นอย่างต่อเนื่องกันอยู่ หรือละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่มาก ผู้เริ่มลัทธิใหญ่อีกลัทธิหนึ่งในโลก คือลัทธิคอมมิวนิสต์นั้น ก็เป็นยิว ชื่อว่าคาร์ล มาร์กซ์ นักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในโลก ชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งเป็นผู้เปิดทางให้มนุษย์เข้าสู่ยุคปรมาณู และเป็นผู้ชี้ทางให้มนุษย์เดินทางไปถึงดวงจันทร์ในอนาคต ด้วยทฤษฎีฟิสิกส์ของเขาก็เป็นยิว นักจิตวิทยาใหญ่ของโลกอีกคนหนึ่งคือซิกมุนด์ ฟรอยด์ ผู้ซึ่งได้เปิดเผยจิตของมนุษย์ออกมาให้คนศึกษาได้ และผู้ซึ่งได้พบวิธีศึกษาการรักษาจิต ซึ่งเรียกเป็นอันนับได้ว่าเป็นการปฏิวัติความรู้ของมนุษย์ เกี่ยวกับตนเองและความสัมพันธ์ทางจิตกับวัตถุ ก็เป็นยิว อันนับได้ว่าเป็นการปฏิวัติความรู้ของมนุษย์ เกี่ยวกับตนเองและความสัมพันธ์ทางจิตกับวัตถุ ก็เป็นยิวเหมือนกันนะครับ และเมื่อ 300 ปีก่อนนั้นนักปรัชญาคนหนึ่งที่ชื่อสปิโนซาคำฮิต <laughs> นักปรัชญาคนหนึ่งที่ชื่อสปิโนซา ผู้ซึ่งได้ยกเอาวิชาปรัชญาออกมาจาก วิทยาคม นะครับ และเอามาศึกษาเป็นวิทยาศาสตร์นั้น ก็เป็นยิว อีกเช่นกัน คือสปิโนซานะครับเป็นผู้ที่ยกเอา ปรัชญาแยกวิชาปรัชญา ออกมาจากวิทยาคมที่เป็นโบราณของโบราณนะครับสปิโนซาเป็นผู้แยกเรื่องนี้ออกมาให้มันว่าปรัชญาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ นะครับ คำว่าสปิโนซาคือยิว คนหนึ่งที่แยกเอา concept ที่เมื่อก่อนเนี่ยปรัชญามันเอาไปรวมอยู่ในเรื่อง วิทยาคม นะครับคล้ายๆกับคาถาอาคมทางแนวคิด ทางอะไรในการสื่อสารทางนั้นนะครับก็แยกออกมาจากความเชื่อ เพราะว่าปรัชญามันคล้ายๆความเชื่อนะครับแล้วสปิโนซาเนี่ย เป็นยิว คนแรก ที่เอาไอ้ปรัชญาที่มันรวมอยู่กับวิทยาคมต่างๆเนี่ย เอาออกมาให้มันไปอยู่ในหมวดวิทยาศาสตร์พูดให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ ในเชิงปรัชญาปรัชญาก็ไปรวมอยู่ในหมวดของส่วนหนึ่ง ในวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อชนชาติยิวได้แสดงความรู้ความสามารถเป็นพิเศษในประวัติศาสตร์ของโลกอย่างนี้ก็น่าจะลองศึกษาดูบ้างว่า คนพวกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร มาจากไหน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เมื่อประมาณ 6,500 ปีมาแล้ว ได้มีอารยธรรมเกิดขึ้นสองแห่งพร้อมๆกัน ในประวัติศาสตร์ของโลก แห่งแรกคือทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนี้ คืออารยธรรมของแคว้นเมโสโปเตเมีย อีกแห่งหนึ่งเกิดขึ้นทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนี้ เป็นอารย